ประเทศไทยนะครับ แล้วก็ท่าน คณบดีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะครับ ก็ผมธีรสิทธิ์เกษตรเกษมนะครับ ก็เป็นอาจารย์อยู่ที่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับนามสกุลก็มีคำว่าเกษตร นะครับทำงานกันที่ม.เกษตรนะครับ ผม ปัจจุบันเนี่ย นอกจากจะเป็นอาจารย์แล้วก็ยังหนึ่งเป็นคณะกรรมการของสมาคม AI นะครับของประเทศไทย แล้วก็เป็นประธานเรื่องการเกษตร ดังนั้นเราก็เลยได้พบปะกับผู้คนที่ใช้ AI ด้านการเกษตรหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรม ภาควิชาการนะครับ ก็จะมาเล่าให้ฟังว่า ทำงานไปแล้วเนี่ย มันเจออะไรบ้างนะครับ ให้เป็นข้อปัญหานะครับ แล้วก็ วิธีการแก้ไขหรือสิ่งที่เราเคยได้ทำไปในอดีตนะครับ ก็หัวข้อวันนี้ก็คร่าวๆก็อาจจะ เล่านิดนึงว่า AI คืออะไร ผมว่าทุกคนน่าจะทราบแล้วล่ะ แล้วก็ถามว่าการเกษตรกับปัญญาประดิษฐ์เนี่ย มันมีความเกี่ยวเนื่องกันจริงหรือเปล่า มันเป็น เทคโนโลยีที่มีอนาคตกันจริงไหม นะครับ เราก็จะมามุมมองของประเทศไทยว่า ปัจจุบันเนี่ย มีใครทำอะไรไปแล้วบ้างทำไม การ adopt ยังมีไม่เยอะ นะครับ ก็จะให้เห็นปัญหา แล้วก็ อะไรนะครับ โอ้โห โทษครับผมครับ อันนี้ ไม่ทราบอยู่ข้างบนไหมครับ อ๋ออยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ โอเคครับผม อ่ะ แต่เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ โอเคครับเราก็พูดถึงในไทยแล้วก็เอาตัวอย่างงานมาเล่าให้ฟังว่าปัญหาที่เราเจอเนี่ยเรา แก้ไขอะไรไปแล้วบ้าง แล้วเราได้พยายามทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับ อย่างท่านวิทยากรท่านแรกเล่าให้ฟังท่านบอกว่า ChatGPT ดีผมก็ลองไปถาม ChatGPT ว่าไอตัว AI คืออะไร นะครับ ผมชอบคำตอบเขานะ ผมว่าเขาตอบได้ดีกว่าผมตอบอีกเขาบอกว่าการเอา Machine เนี่ย มาทำงานแทนมนุษย์ ในส่วนที่ต้องใช้ Intelligence นะครับส่วนที่ต้องใช้ ความฉลาดความคิด ตอนผมเริ่มทำงานการเกษตรเนี่ยก็มีหลายคนก็ถามผมว่าอาจารย์ไปทำทำไมมันดูไม่ค่อยน่า จะสนใจเลย ก็มีตั้งคำถามว่าการเกษตรเนี่ยมันเป็นเรื่องล้าสมัย มันเป็นเทคโนโลยีที่หลายคนยังคิดว่าทุกวันนี้เกษตรกรยังใช้ ควายไถนาอยู่นะปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับ ทุกคนเป็นรถแทรกเตอร์หมดแล้ว นะครับแล้วการเกษตรมันมี Deep Tech ไหม มันมี Deep Tech ด้านการเกษตรไหมนะครับผมขอพูดของต่างประเทศก่อนแล้วค่อยของไทยนะครับแล้วเกษตรกร กับวิศวกรคอมพิวเตอร์ มีความเกี่ยวเนื่องกันจริงหรือเปล่านะครับ ก็ คำถามแรกครับเกษตรเนี่ยเป็นเรื่องล้าสมัยไหม อันนี้คือบริษัท IBM นะครับปี 2019-18 เนี่ยเขา launch AI ที่ชื่อ Watson ขึ้นมา แล้วเขามุ่งไปที่การเกษตรเลย จริงๆแล้วเขาวิ่งมาที่ไทยเป็นประเทศแรกๆเลยครับ นะครับ ลูกค้าเขาถ้าจำไม่ผิดก็เป็นบริษัทมิตรผล นะครับ ดังนั้นการเกษตรรุ่นใหม่เนี่ย เทคโนโลยีต้องเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่งั้นบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง IBM เนี่ยเขาไม่มาสนใจเรื่องพวกนี้หรอก นะครับ งั้นการเกษตรรุ่นใหม่เนี่ยไม่ใช่เรื่องล้าสมัยต่อไปแล้วนะครับ ผมจำได้ว่าตอนผมเริ่มทำงานวิจัยใหม่ๆเมื่อ 20 ปีที่แล้ว เราก็ตรามาสว่าโดรนเนี่ย ไม่น่าจะมีใครใช้ เพราะราคาโดรนหนึ่งลำเนี่ยสามารถ ซื้อรถได้หนึ่งคัน นะครับ เราจะซื้อโดรนมาพ่นยาพ่นปุ๋ยเคมีเนี่ยกี่ปีจะคุ้มทุน ปีที่แล้วไปคุยเกษตรกรที่แถวนนทบุรี นั่งกดเลขกับเขา 3 ปีคืนทุน ซื้อโดรนหนึ่งตัว งั้นโอกาสทางธุรกิจเนี่ยมหาศาลมากนะครับ คำถามต่อมาครับ แล้วมันมี Deep Tech ทางการเกษตรไหมที่ผมเข้าไป search ใน Google นะครับ ถาม Architect ซื่อๆเลย เจอมา 6 ล้าน ฮิต นะครับ บริษัทเยอะแยะมากมายครับที่ทำเรื่องนี้ ส่วนมากจะอยู่ในประเทศอินเดีย อินเดียเนี่ยเป็นประเทศที่แปลกครับ เขาเป็นประเทศที่เป็นประเทศเกษตรกรรม แล้วก็ข้ามไปไอทีเลย เขาไม่มีอุตสาหกรรม ดังนั้นเขาไอทีมาจากการเกษตรเยอะมาก แล้วก็มีใน USA มีใน สแกนดิเนเวียน อิสราเอลบ้างนะครับ งั้นบริษัท Deep Tech เนี่ยมีเยอะ ในไทยก็ได้เริ่มมีบริษัทเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักสัก 3-4 บริษัทนะครับ ถามว่าการเกษตรกับคอมพิวเตอร์เกี่ยวข้องกันไหม นะครับ ก็ Business Today เนี่ยเขาได้ define คำใหม่ครับคำว่า Digital Agriculture การเกษตรดิจิทัล นะก็บอกว่าเป็นการที่นำระบบ ICT เข้ามาเกี่ยวข้องในการทำการเกษตรนะครับ เพื่อให้ได้อะไรครับ เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ ดีขึ้น มีคุณภาพทางอาหารมากขึ้น ราคาถูกลงเกษตรกรได้กำไรมากขึ้น ทำยังไงครับ ทำให้การทำเกษตรนั้นมีความแม่นยำ นะครับมากขึ้น แล้วก็ Computing Community เนี่ยก็ได้พูดถึง Digital Agriculture คือการ improve การเพิ่มผลผลิตแล้วก็ความยั่งยืนจากการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับถ้าถามว่าตัว Digital Agriculture เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ผมก็มองว่ามันมีทั้งหมด 4 ด้าน นะครับ ด้านแรกก็จะเป็นเรื่องของ Automation ทำยังไงถึงจะเอาคน ออกจากกระบวนการเกษตรให้เยอะที่สุด นะใช้คนให้น้อยลง ใช้เครื่องจักรให้มากขึ้น อันที่ 2 ก็เป็นเรื่องของ Input จะพัฒนาสายพันธุ์ ยังไงให้ได้ทนโรคมากขึ้น อันต่อไปก็เป็นเรื่องของการจัดการข้อมูลนะครับ เอาข้อมูลมาวิเคราะห์ ต่างๆทำอะไรได้บ้าง และสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ value added ปัจจุบันมีคนพูดเยอะครับ เรื่องคาร์บอนเครดิต ถามว่าปลูกต้นยาง1ไร่ เก็บคาร์บอนได้เท่าไหร่ เอาไปขายให้ โรงงานได้ไหม นะครับ อันนี้ก็มีโจทย์ที่เขาเริ่มถามมากขึ้นนะครับ ที่ผมไฮไลท์สีแดงเนี่ย ผมเชื่อว่า AI มีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้อง อย่างเช่น robotic เนี่ยหุ่นยนต์เดี๋ยวนี้หุ่นยนต์ก็อัตโนมัติก็ต้องมี AI เข้าไปควบคุมหุ่นยนต์นะครับ การให้ปุ๋ยให้ยาในอนาคตก็ต้องมี precision มากขึ้นนะครับ ตัวผมเองเนี่ยเป็น image processing จะทำ AI detect โรคต่างๆในพืชนะครับ ก็ remote sensing เอาภาพถ่ายดาวเทียมมาดูการปลูกพืช วางแผนเรื่องการขายในมุมมองภาครัฐ มาใช้ในการ ดูภัยพิบัติ นะครับ genomic เนี่ยก็เคยไปช่วยเขาทำในการพัฒนาพันธุ์ข้าว นะครับทำเป็นแปลงทดลองทำการถึงจะสกรีน พันธุ์ข้าวที่ทานโรคนะครับเราไม่ได้พูดถึงการตัดต่อจีนนะครับ เราพูดถึงการพัฒนาสายพันธุ์ เพราะอยากจะได้กระบวนการที่เป็น automatic ทำให้สิ่งเหล่านี้รวดเร็วขึ้น นะครับ เราก็เคยทำงานด้านฟีโนไทป์ ร่วมกับบริษัท Precise นะครับในการพัฒนากระบวนการแยกสายพันธุ์ไผ่ นะครับว่าไผ่นี้เป็นพันธุ์อะไร เขาจะพัฒนาพันธุ์ไผ่เพื่ออุตสาหกรรมนะครับหนึ่งก็คือใช้ในการก่อสร้างสองก็คือใช้ ในโรงไฟฟ้าชีวมวล นะครับแล้วก็ตอนนี้เราสนใจตัวแชทบอทมากนะครับว่ามันมีเหตุผลเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมแชทบอทน่าสนใจนะครับ ก็จะสังเกตว่า AI เนี่ย เข้าไปเกี่ยวข้องหลาย ๆ เรื่องเลยนะครับ ทีนี้ถามว่าในไทยเป็นยังไงนะครับ ผมเนี่ยก็โชคดีครับเมื่อปี 2019-20 เนี่ยได้ทำงานร่วมกับอาจารย์ที่เศรษฐศาสตร์ นะครับ โครงการนี้ได้ ทุนวิจัยจากองค์การอาหารและยาแห่งสหประชาชาติ เขาถามว่าเมืองไทยเนี่ยมีการ adopt การเกษตรดิจิทัลเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือ snapshot ปี 2020 นะครับ snapshot ที่เราไปเก็บข้อมูลณปี 2020 เราพบว่า ส่วนมาก เกษตรกรไทยเนี่ยใช้ เทคโนโลยีดิจิตอล แต่เป็นระดับ เรียกว่า primitive กับ basic ซะเป็นส่วนใหญ่ ก็คือแอปที่เกษตรกรเปิดดู นะครับให้ข้อมูลฝั่งเดียว หรือแอปที่ใช้ในการลงทะเบียน นะครับเทคโนโลยีที่เป็น ไฮเทคหรือเป็น AI เนี่ยเริ่มมีคนพัฒนามาแล้ว แต่มีไม่ถึง 4%ซึ่งถือว่าเล็กมากนะครับ ถือว่าเล็กมาก ดังนั้นการ adopt มีน้อย งั้นเราก็ถามต่ออีกครับว่าทำไม ใช้น้อย นะครับคำถามถามว่าทำไมใช้น้อย เราก็พบว่า อันนี้คืออุปสรรคครับ อุปสรรคที่เกิดขึ้นคือ อุตสาหกรรมการเกษตรเนี่ย นะครับแข่งขันรุนแรงมากๆ งั้นภาคอุตสาหกรรมจะลงทุนอะไรเนี่ยเขาถามว่าเขาจะได้เงินคืนไหม นะเขาต้องมั่นใจว่าลงทุนเทคโนโลยีไปแล้วเนี่ยเขาสามารถทำกำไรได้ บริษัทเอกชนวิ่งมาหาเนี่ยก็จะหาว่าอาจารย์มีเทคโนโลยีแล้วหรือยังเราพร้อมซื้อ เขาอยากจะขายวันนี้ เขาไม่อยากจะขายพรุ่งนี้นะครับ เราก็เจออีกว่าอันนี้ส่วนตัวเจอบ่อยมากครับ นโยบายภาครัฐเนี่ย เปลี่ยนตลอด นะครับ การให้อย่างนี้นะทุกคนน่าจะขอทุนภาครัฐใช่ไหมครับ ผมว่าส่วนมากก็ได้ทุน 1 ปีนะครับทุน 3 ปีเนี่ย 4 ปีนี่ขอยากมากๆนะครับทำไปแล้ว 10% ทำไปแล้ว 30% ที่เหลือทำยังไงนะครับ กฎระเบียบภาครัฐเองเนี่ยก็วุ่นวายสุดๆนะครับ ผมเคย